สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่บทเรียนออนไลน์นะคะ กลุ่มสาระการเรียนรู้ ภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สี่นะคะ โดยคุณครูศิรัญญา น้อยวานิชนะคะ ค่ะ เรามาต่อกันในภาคบ่ายนะคะ นะคะ ในภาคบ่ายนะคะ เราจะเรียนรู้กันในเรื่องหน่วยการเรียนรู้ที่สองนะคะ มาตราตัวสะกดมีทั้งหมดแปดมาตราค่ะ ตัวสะกดคืออะไรนะคะ ตัวสะกดนะคะก็คือพยัญชนะที่ประสมอยู่ข้างหลังสระนะคะ พยัญชนะที่อยู่ด้านหลังสระนะคะ และออกเสียงนะคะ รวมกับสระมีทั้งหมดแปดมาตราด้วยกันนะคะ ได้แต่ได้แก่นะคะ มาตรา แม่กง กลม เกย เกิลนะคะ ซึ่งมาตราแม่กง กลม เกย เกิลนะคะ จะเป็นมาตราที่มีตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ มาตราแม่กงนะคะนักเรียนสังเกตดูนะ ก็จะมีงองูเป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลังนะคะ ตัวเดียว แม่กลมก็จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลังตัวเดียวนะคะ แม่เกยก็จะมีตัวสะกดก็คือยอยักษ์นะคะ อยู่ด้านหลังตัวเดียวนะคะ และสุดท้ายแม่เกิลก็จะมีวอแหวนนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ เพียงตัวเดียวนะคะ ทั้งหมดนี้นะคะก็จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะสะกดนะคะ เพียงตัวเดียวนะคะ ที่เราจะเรียนกันในภาคบ่ายวันนี้นะคะ ส่วนมาตราแม่โกก กด กล กลมนะคะ จะเป็นมาตราตัวสะกดที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดหลายตัวนะคะ ส่วนคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะ เราก็จัดอยู่ในมาตราแม่มาตรากอกานะคะ ที่คุณครูได้สอนมานะคะ อยู่แล้วนะคะ เรามาดูคำในมาตราตัวสะกดที่มีตัวสะกดตัวเดียวนะคะ อ่า เรามาดูมาตราแม่กงนะคะ แม่กงนะคะ ก็จะมีงองูนะคะ เป็นตัวสะกดนะคะ เห็นไหมคะ งองูเนี่ยจะอยู่หลังพยัญชนะต้นนะคะ จะอยู่หลังสระนะคะ ห่วงยาง กางเกง โขลงช้างนะคะ งองูจะอยู่หลังพยัญชนะต้น อยู่หลังสระนะคะ เช่นกันนะคะ งองูจะอยู่หลังสระ อยู่หลังพยัญชนะต้นนะคะ เรียกว่าอยู่ งองูเนี่ยจะเป็นตัวสะกดนะคะ ตัวเดียวของมาตราแม่กงนะคะ มาตราต่อไปนะคะ จะเป็นมาตราแม่กลมนะคะ แม่กลมนะคะ สังเกตมอม้านะคะ จะมีมอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ อยู่ด้านหลังนะคะ สามเหลี่ยมนะคะ มอม้าอยู่ข้างหลังสระ ข้างหลังพยัญชนะต้นนะคะ หนามแหลมนะคะ เช่นกันค่ะ มอม้าจะอยู่หลังสระ และก็หลังพยัญชนะต้น อย่างคำว่าหนามเนี่ย พยัญชนะต้นจะมีสองตัวนะคะ จะเป็นหอนอนะคะ หอหีบกับนอหนูนะคะ กุ้งก้ามกรามนะคะมอม้าก็จะอยู่ด้านหลังสระแล้วก็พยัญชนะต้นเช่นกันนะคะ ต่อไปนะคะมาตราเกยนะคะสังเกตยอยักษ์นะคะจะมียอยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะ ว่าวตุ้ยตุยนะคะยอยักษ์จะอยู่ด้านหลังนะคะอยู่หลังพยัญชนะต้นแล้วก็สระเช่นกันนะคะชายคานะคะ ยอยักษ์เช่นกันจะอยู่หลังสระแล้วก็พยัญชนะต้นนะคะมวยไทยก็เช่นกันนะคะ จะอยู่ด้านหลังของ อ่า สระแล้วก็พยัญชนะต้นเช่นกันนะคะ แล้วก็มาตรา สุดท้ายนะคะก็คือมาตราแม่เกิลนะคะที่มีวอแหวนนะคะเป็นตัวสะกดนะคะ อ่าก็จะมีคำดังนี้ค่ะเขียวขจีนะคะเห็นไหมสังเกตวอแหวนนะคะเป็นตัวสะกดนะคะอยู่หลังสระแล้วก็หลังพยัญชนะต้นนะคะคดเคี้ยวนะคะจะวอแหวนเนี่ยจะอยู่หลังสระนะคะคือสระเอียนะคะแล้วก็อยู่หลังพยัญชนะต้นก็คือคอควายนะคะ และสุดท้ายจันเสี้ยวนะคะวอแหวนก็จะอยู่หลังสระเอียนะคะแล้วก็ตัวพยัญชนะต้นก็คือสอเสือนะคะ จากมาตรานะคะทั้งสี่มาตรานะคะวันนี้นะคะที่เราได้เรียนไปนะคะ ก็จะมี มาตรานะคะ อของมาตราแม่กงงองูเป็นตัวสะกดนะคะมาตราแม่กลมมอม้าเป็นตัวสะกดมาตราแม่เกยยอยักษ์เป็นตัวสะกดและมาตราแม่เกอวอแหวนเป็นตัวสะกดนะคะก็จะวันนี้เราเรียนกันสี่มาตรานะคะที่มีพยัญชนะเป็นตัวสะกดเพียงตัวเดียวนะคะ วันนี้นะคะคุณครูขอจบการบรรยายนะคะในส่วนของมาตราตัวสะกดทั้งสี่มาตรานี้นะคะแต่เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวจบคลิปนะคะนักเรียนอย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ แล้วก็ส่งงานครูนะคะในรายของชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเอาไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ